ผู้หญิงคนนี้งาม ทุกคน เราจับเอาหูกระต่ายเนาะทุกคน มากินนะทุกคน มันสิแซ่บเป็นหัว จึกกรึจึกกรึ โอ้ย โตกระต่าย โตขาวขาว หูยาวยาว หางปั๊มปั๊ม แล้วเฮาก็ได้ไปเอากระบองเพชรหูกระต่ายมาแล้วทุกคน เฮาสิงำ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  คือเรากินหั้นเนาะ งำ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  ทุกคน เฮาได้ไปทำการอ่านข้อมูลมาว่ากระบองเพชรนี่เฮ็ดให้หุ่นดีเนาะทุกคน เวลากินแล้วมันจะรีดไขมันออก แล้วก็เฮ็ดให้สวยงาม แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอัจฉริยะ เอ้ย ก่อนอื่นหมดเฮาก็ต้องมาขูดหนามที่แทงเฮาออกก่อนจ้ะเนาะ ให้ภาพมันบรรยาย เฮาสิมากินให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอ้ย กินคือแฟนเก่าเลย เดี๋ยวมาโคเลโคเลน้ำแจ่วเนาะ อ่าฮะ อุ้ย ทุกคน มันคือแบบว่านหางจระเข้เลยหั่นนะ เดี๋ยวเฮาลองกินเนาะ ง่ำ เอ้ย โคเลโคเลในปาก โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย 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 หัวสั่น โอ้ย หัวสั่น โอ้ย ตัวนี้คือสั่นแฮงเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาลองกลืนเนาะ โอ้ย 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 กินแฟนเก่ายังแซ่บกว่าทุกคน